สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สุนารีไหว้ขออนุญาตเจ้าที่อีกรอบ แฟนหวยแห่ส่องเห็นเลข3ตัว งวดนี้ห้ามพลาดส่องธูปเห็นเลข3ตัวจุดสุนารีไหว้เจ้าที่ ลูกทุ่งดังสุนารีราชสีมาโพสต์ ทำพิธีไหว้เจ้าที่พร้อมทั้งบอกด้วยว่าไปไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เรียบร้อยแล้ว เลยเก็บภาพมาฝาก เบิ่งกันเอาเองเด้อ โดยในคลิปเห็นเลข3ตัวหลังจุดธูปทำเอาแฟนคลับหวยแห่ส่อง ซึ่งลูกทุ่งดังบอกว่าอย่าลืมเอาไปลุ้นกัน โดยมีแฟนหวยเข้ามาคอมเมนต์ขอรวยด้วยงวดนี้ อาทิเลข 901 หรือ 907 9791 ก็คือเลขเดียวกัน สาธุงวดนี้ขอสักครั้งเถอะ ปู่จ้าย่าจ๋า ลูกหลานขอพึ่งในบุญบารมีขององค์ปู่องค์ย่า ให้ลูกหลานมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองโชคลาภสาธุ รวยไม่เลิก เป็นต้น ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกทุ่งดังก็เพิ่งโพสต์ภาพ ทำพิธีไหว้เจ้าที่พร้อมบอกด้วยว่าลูกขออนุญาตขายที่ดินแปลงนี้ เพื่อให้คนเข้ามาพัฒนาให้เจริญเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนต่อไปด้วยนะ และขอให้ท่านที่มาซื้อและมาอาศัยอยู่จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากหวยเด็ดไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ